สถานการณ์ไฟป่าครับอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมหน้าร้อนมันตามมาด้วยนอกจากอากาศร้อนภัยแล้งและไฟป่าวันนี้เราจะไปเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชมที่จังหวัดตากครับเพราะว่าสถานการณ์ไฟป่าขณะนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับโดยขณะนี้ปะทุหนักก็ครอบคลุม9อำเภอครับทำให้มีจุดความร้อนสะสมโดยเฉพาะที่จังหวัดตาก 1,252 จุดครับ นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่พยายามเร่งดับไฟป่านะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากครับโดยเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับครอบคลุม9อำเภอแล้วก็พบจุดความร้อนเมื่อช่วง 2 นาฬิกาที่ผ่านมาถึง 18 จุดครับทำให้ขณะนี้จุดความร้อนสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึงปัจจุบันมีทั้งสิ้น 1,252 จุดนะครับเฉพาะที่พื้นที่จังหวัดตากจุดที่มากที่สุดคืออำเภอสามเงาครับ214 จุดส่วนพื้นที่ที่มีการตรวจพบมากที่สุดนะครับคือพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 669 จุดนะครับขณะเดียวกันบริเวณที่ทางจังหวัดตากครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากไฟป่าและหมอกควันจังหวัดตากตอนนี้ก็มีการสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ตั้งจุดเคลื่อนที่เร็วเข้าระงับเหตุป้องกันไฟป่าให้อยู่ในวงจำกัดไม่ไฟป่านั้นนะครับได้ ลุกลามไปมากกว่านี้แล้วก็ทำให้ป่าเสียหายมากไปกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญพอไฟป่ามันเกิดคุณผู้ชมขนาดในเมืองแล้วก็ในพื้นที่ชุมชนเห็นไหมฮะควันไฟมันก็ลอยออกมาตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เลยบอกต้องดูแลด้วยเพราะว่านอกจากดูแลป่าพื้นที่ป่าแล้วก็ไฟป่าไม่ให้ลุกลามลดปัญหาหมอกควันแล้วก็ปัญหา PM 2.5 ในพื้นที่ด้วยนะครับ